สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel Rimroad ริมทางนะครับ วันนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็เป็นสภาพของ เสื้อสูบนะครับของลูกสูบ แล้วก็เสื้อสูบนะครับของคุณป้าแกรนนี่นะครับ ที่ผมเพิ่งถอดออกมาเมื่อกี้เลยนะฮะ เพราะว่า ก็วิ่งมาสัก ประมาณ ห้าเดือนแล้วนะฮะ อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กว่ากิโลได้แล้วนะครับ และจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็คุณป้าก็มีปัญหานะฮะ วันนี้ก็เลยมามีเวลานะครับ ก็เลยมาแกะแล้วก็มาดูนะครับ จากเบื้องต้นที่ดูก็น่าจะเห็นไปแล้วนะครับ ก็คือทั้งเสื้อสูบนะครับ แล้วก็ตัว ฝาสูบนะครับ แล้วก็ตัวลูกสูบเองนะฮะ ตอนนี้สภาพก็ เขม่าเต็มเลยนะครับ นั่นเกิดจากวาล์วไอเสียรั่วนะครับ ส่วนตัว ปอกลูกสูบตรงนี้นะครับ ก็ไม่มีรอยอะไรนะครับ ก็น่าจะยังใช้ได้กันต่อไป เดี๋ยวผมจะทำการนะครับ บดวาล์วหลังจากนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นสภาพภายในนะ ก็จะทำการบดวาล์วนะครับ แล้วก็ ทำการประกอบเครื่องเข้าไปใหม่ แล้วก็มาดูซิว่าอาการที่มันมีอยู่เนี่ย มันจะเป็นอย่างไรครับผม
ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กด Subscribe ให้ผมนิดนึงนะครับ ขอบคุณมากครับ
และเดี๋ยววันนี้นะครับ ผมก็จะทำการประกอบแล้วก็จะสตาร์ทลองดูเลยนะครับว่า ถอดออกมาแล้ว บดวาล์วแล้วควันจะหายไหมนะครับ ผมเป็นอย่างไร ไปติดตามรับชมกันเลยครับ โอเคนะครับ หลังจากที่ผมได้ถอดเครื่องออกมาแล้วนะ นี่ก็เป็นสภาพ นะครับ ก็ทำความสะอาดไปนิดหน่อยแล้วนะครับ ทำความสะอาดไปนิดหน่อยแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวจะให้มาดูวาล์วนะฮะ ตัวใบวาล์ว อ่ะเริ่มจากอันแรกคือ ตัวนี้เป็นใบวาล์ว ไอเสียนะครับ ดูสภาพ นะดูความ นี่ดู นี่คือสภาพใบวาล์วตัวไอเสียนะครับ ผมจะลองบดดูนะฮะ ว่ามันจะได้แค่ไหนนะ ส่วนนี้ก็เป็นสภาพ ของวาล์ว ไอดีนะครับ นะก็ยังโอเคอยู่ นะครับ ในการบดวาล์วของผมนะครับ ก็จะใช้วิธีดั้งเดิมนะฮะ หลังจากที่ผมได้ทำการ บด บดวาล์วนะครับ โดยการ เคาะ โดยการ โดยการใช้วิธีโบราณก็คือแบบนี้เนาะ นะครับ แล้วก็ได้ทดสอบการ รั่วแล้วมันก็ยังรั่วอยู่นะฮะ ฉะนั้นก็เลยจะต้อง ขยับขยายนะครับ จากการ ใช้ มือก็จะใช้เป็นสว่านแทนนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า พอใช้สว่านไปแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ไป และตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการ ประกอบเครื่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะใส่แบตเตอรี่แล้วก็ลองทดสอบสตาร์ทดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะฮะ อ่ะเดี๋ยวลองเลยครับ ก็โอเคนะครับเมื่อกี้ผมลืมใส่ท่อไป เดี๋ยวครั้งนี้ใส่ท่อแล้วเดี๋ยวเราจะลอง มาสตาร์ทกันดูครับ ปั๊มติ๊กทำงานปกตินะครับ เจอกันอีกครั้งนะครับในยามเช้าอีกวันหนึ่งแล้วนะทุกคนเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมพยายามที่จะแก้ปัญหาเรื่องสตาร์ทแล้วเอ่อมัน รอบเครื่องสวิงแล้วก็สตาร์ทแล้วก็ดับสตาร์ทแล้วก็ดับนะครับไม่สามารถเดินเบาได้แล้วก็ ทำการรื้อ รอบสองเมื่อเมื่อวานเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายไว้ ก็ทำการรื้อนะครับเพื่อเช็คนู่นนี่นั่นเช็ควาล์วเช็คเอ่อ เอ่อ เช็ค cam นะครับว่าใส่ถูกต้องไหมนู่นนี่นั่นนะฮะ เอ่อเราก็เช็คแล้วครับ recheck แล้วเรียบร้อยก็ปรากฏว่าทุกอย่างปกตินะครับ กลับมาตอนเช้าอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาเริ่มสตาร์ทมาเริ่มทำกันช่วงประมาณสักชั่วโมงนึงที่ผ่านมานะครับ มันก็ยังมีอาการเดิมอยู่ทีนี้ก็เลยลองลองเปลี่ยนหัวเทียนนะครับพอเปลี่ยนหัวเทียนก็เริ่มดีขึ้นนะฮะดีขึ้นรอบดีขึ้นนะฮะเริ่มสตาร์ทได้แล้วก็ เจอ เจอจนทำจนเจออาการที่มันน่าจะเป็น น่าจะเป็นและเป็นสาเหตุนะครับของการเดินเบาไม่ได้ก็คือตัว ตัวคอลีดหัวฉีดนะครับของผมเนี่ยมันหลุดจากตัวหัวฉีด นะครับ อ่าไม่ใช่คอลีดหัวฉีดกับตัว อ่าปีกผีเสื้อนะครับมันหลุดจากกันซึ่งมันหลุดมาก่อนหน้านั้นแล้วแล้วผมใช้กาวตาช้างแปะเอา ทีนี้มันเกิดความไม่แน่นนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดู มันเกิดความไม่แน่นยังไงนะครับ เนี่ยนะครับ ตรงนี้คือปีกผีเสื้อเนาะ นะครับตัวชุดลิ้นเร่งปีกผีเสื้อนะครับและตัวนี้คือหัวฉีดเนาะ และตรงส่วนนี้นะครับก็จะเป็นตัวรัดคอลีดเนาะ ตรงนี้เนี่ยฮะดูเพื่อนๆมันโยกได้เห็นไหมครับ มันโยกได้ ตรงนี้นะครับที่มันเป็นปัญหาเพราะว่า mark ของคอลีดเนี่ย ที่ผมแปะกาวไปเนี่ยมันไม่ค่อยแน่นแล้วก็มันไม่ตรงจุดเดิมทำให้รอบไม่คงที่ไม่สม่ำเสมอนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ดู นะครับ ตอนนี้เลยนะฮะ จะเห็นได้ว่ารอบมันต่ำเห็นไหมครับทุกคน แต่ถ้าผม หันองศา เนี่ยถ้าผมหันองศาของคอริดไปไปตรงจุด mark ที่มันตรงเนี่ยรอบมันจะปกติเลย อ่า พอครับผมผมปล่อยปุ๊บ รอบมันก็จะค่อนข้างที่จะสวิงนะ อ่าอันนี้คือเป็น เป็นปัญหาดูรอบ ต่ำแค่ไหนนะโยกเลยรถ โอเค นี่อาจจะเป็นปัญหาที่ผมเจอนะฮะ และดูสภาพ การซ่อมรถไม่ง่ายนะครับทุกคน ไม่ง่ายนะครับทุกคน นะฮะ ก็นั่นก็เป็นปัญหาแล้วก็การแก้ปัญหาของเจ้าคุณป้าแกรนเฟลาโน่นะครับที่เจอปัญหา นะครับผมแล้วก็ ด้วยระยะทางที่วิ่งมาประมาณ สองหมื่น กิโลกับเวลาอยู่ที่ประมาณ ห้า เดือนนะครับหลังจากการทำตัว อัพ ซี ซี เป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ซีซี หรืออยู่ที่ห้าไซส์ ห้าสิบสี่จุดสี่ นะครับของสำนักไอติมการาดไปแล้วนะครับสภาพก็เป็นประมาณนี้มันไม่ได้น็อกนะทุกคนมันไม่น็อกนะเพียงแต่ว่าอาการของมันก็คือมีควันไหลแล้วก็ น้ำมันเครื่องหายนี่ผมก็เลยต้องทำการตรวจเช็คแล้วก็ ทำการซ่อมเซฟไปที่เรียบร้อยนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ถ้าใครเห็นว่าเป็นประโยชน์มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามคอมเมนต์แล้วก็ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปในในในต่อไปด้วยนะฮะผม คลิปนี้ก็ลากันเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปหน้าอาจจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยวของเรานะครับผม ไปครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ